สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอการใช้คำสั่งของ Serial Read นะครับ เพื่อนำไปสั่งการใช้โปรแกรมต่างๆ ซึ่งการใช้คำสั่ง Serial เนี่ย จะสามารถนำไปต่อยอดทั้งการใช้บลูทูธการใช้อะไรต่อไปได้นะครับ แต่เบื้องต้นเราจะมาสาธิตด้วยการสื่อสารใน Serial Port กันก่อน โค้ดเบื้องต้นก็มีเท่านี้เลยครับ ก็เป็น status ของหลอด LED นะครับ แล้วก็ครั้งนี้ผมจะใช้ตัว LED built-in ที่เป็นขา 13 อยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องประกาศตัวแปรนะครับ ต่อมาครับก็จะใช้คำสั่งตัว serial available นะครับ มากกว่า 0 ก็คือว่ามีการส่ง serial เข้ามาครับ ตัว if ตัวนี้จะเป็นการเช็คแค่ว่ามีการพิมพ์คำสั่ง serial เข้ามา ต่อมาผมก็จะมาประกาศตัวแปรนะครับ ให้ตัวแปร a เนี่ยที่เป็นลักษณะของ char อ่านค่า serial read นะครับ ก็คือเมื่อมีคำสั่งอะไรพิมพ์เข้ามาในช่องนี้นะฮะ ตัว a ก็จะเก็บค่าไว้ แล้วก็ค่อยมาเช็คนะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์ a เข้าไปเนี่ย ก็จะกำหนดให้ status มันเป็น 1 ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ b เข้าไป เราก็จะกำหนด status ให้เป็น 0 เราค่อยมาสั่ง LED นะครับ เดี๋ยวมาลองซิมดูกันเลยครับ นี่นะครับ เมื่อเราเริ่มพิมพ์ A เข้าไปกด send นะฮะ หลอด LED ก็จะติดนะครับ แล้วถ้าพิมพ์ B เข้าไป หลอด LED ก็จะดับไปนะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อยอดกับโปรเจกต์อื่น ๆ ได้นะครับ อาจจะเป็นการสื่อสารระหว่างบอร์ด หรือเป็นการสื่อสารด้วยบลูทูธหรือ Wi-Fi อะไรต่าง ๆ นี้นะครับ ก็สามารถใช้ตัว Serial Port นี้ในการส่งข้อมูล แล้วก็ควบคุมบอร์ดได้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ